วันเวลาไม่เคยคอยท่ากาลเวลาไม่เคยคอยใคร ลงมือปลูกแบบว่องไว ได้กินทันใจแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆเกษตรในบ้านนะครับ พอดีวันนี้ผมพาเพื่อนๆมา เพาะ เมล็ดขนุนจากลูกสุกกันดีกว่าครับเพื่อนๆ พอดีวันนี้ผม มันเห็น ขนุนที่ปลูกไว้เป็นขนุนบ้านนะเพื่อนที่อยู่หลังบ้านนะ พอดีมันแก่แล้วมันสุกแล้วมัน ไม่ทันได้เก็บแล้วเพื่อนครับ เป็นขนุนบ้านนะเพื่อน ขนุนบ้านเนื้อเขาออกก็เนี่ยครับมันเนื้อมันจะเป็นแบบ เละๆสักหน่อยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็อร่อยนะมันหวานดี มันเหมาะสำหรับที่จะเอาไป ทำเป็นพวกไอศครีมนั่นเพื่อน ไอศครีมกะทิสดแล้วก็ใส่เม็ดขนุนเข้าไปเอ้ยเนื้อขนุนเด็ก กินมันจะหอมๆครับก็ได้กินอยู่ครับ กินไปประมาณ2ลูก3ลูกนะครับอันนี้ พ่อแกปาดให้กิน แต่คราวนี้เมื่อเช้านี้ผมสังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งเพื่อนมันสังเกตเห็นว่าเอ้าขนุนมันแตกแล้วนี่หว่ามันก็ไม่ได้เก็บกินอะ แต่พอดีเม็ดมันนะเพื่อนเนี่ยครับเพื่อน เพื่อนเห็นเม็ดมันไหมครับ สังเกตนะเพื่อนนะเม็ดตัวเม็ดขนุนนะเนี่ย พอดีมันแตกปุ๊บมันไม่เป็นไรครับแต่ว่ามีฝนตกใส่ด้วย มดแดงมา มดแดงมา มดแดงมดแดงกัดมดแดงกัดเนี่ยเพื่อน มันจะมีฝนตกใส่ปุ๊บคราวนี้ผมสังเกตดูตอน เช้าอะเนี่ย เพื่อนเห็นนะครับ มันจะมีลักษณะของ เนี่ย การเจริญเติบโตของเมล็ดเนี่ยครับเนี่ยเหมือนว่ามันจะงอกออกมานะครับ เห็นไหมครับ เขียวๆเนี่ยครับผมเนี่ย ตอนเช้าผมสังเกตดูเห็นมันเนี่ย เพื่อน อันนี้ผมเก็บมาจากต้นเมื่อกี้นะครับ จะมีเขียวๆเหมือนว่ามันจะงอกมาแล้วอะ แต่เนี่ยมันงอกมาแล้วเพื่อนครับเนี่ยครับ เนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมสังเกตดู นะครับ เนี่ยมันจะ เหมือนว่ามันมีรากออกมาจากลูกอยู่ในลูกมันแล้วอะ ครับเพื่อนครับนี่ครับรากออกมาแล้ว นะครับ คือวิธีเพาะ เขาแช่น้ำก่อนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เพราะผมยังไม่ค่อยได้เพาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะปล่อยมันตก เนี่ยปล่อยมันตกเองตามธรรมชาติเนี่ยเพื่อนครับเนี่ย ตกมาบางทีก็โดนแมงกัดมั่งมันก็มีงอกมั่งเพื่อนเห็นไหมครับมันมีงอก นะครับ แต่อันนี้อยู่ใน ผลสุกที่มันแตกอ่ะมันมีรากออกมา ก็เลยว่าเอ๊ะเรามาปลูกไว้ใช้ดีกว่าครับเพื่อนๆพอดี มีนู่นครับผม ขนุนทองอินโดแคะที่อยู่ในกระถางนะครับ ก็เดี๋ยวปลูก เพาะเมล็ดขนุนบ้านไว้ทำพันธุ์ดีกว่าครับไว้ใช้ เพื่อนๆนี่ครับจากลูกสุกตรงนี้ มาเพื่อนเพาะเขาด้วยครับ ก็เตรียมถุงขนาดเล็กเพื่อนๆไม่ต้องใช้ใหญ่มากก็ เพาะไว้เลยครับผม ระวังตอนเพาะก็จะให้รากมัน ขาดนะเพื่อนๆ อย่าให้รากมันกระทบกระเทือน มือจุ่มไปเพื่อนๆ ไป ใส่ทางไหนวะเนี่ย แถวค้างหรือเปล่า นะครับกบๆเป็นเดนิดนึงครับ ครับผม ครับเนี่ยอันนี้ดูรากมันนะครับเห็นไหมครับ มันออกมาจากลูกสุกเฉย ครับใส่ไว้ แค่ระวังรากเขาก็พอครับผม กบๆดินหน่อย แล้วก็เนี่ยครับจะออกมาแล้ว ไม่รู้ใส่ถูกทางหรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า ไม่เป็นทางนี้หรือเปล่า ทางไหนวะ ฮะใส่หรือเปล่าครับ เนี่ยเพื่อน ก็รดน้ำค่อยๆรดน้ำเพื่อนครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับต่อไปมันจะโตไหม ผมทำให้แค่3เม็ดก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยหา เจอลูกใหม่มาแล้วเดี๋ยวค่อยทำอีกครับ โอ้ยต้องเทิบ เพื่อนนี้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  ก็โอเคครับเพื่อนครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ